เดอะสกรีนบอนไซครับเป็นค่ายการสร้างบอนไซจากประเทศจีนครับปกติแล้วค่ายเนี่ยจะนิยมนำตอกุหลาบป่านะครับไปเสียบกับกุหลาบบ้านเพื่อให้เกิดดอกที่สวยงามครับแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่ได้ทราบนะครับว่าเขาใช้ตอพันธุ์ไหนแล้วไปเสียบดอกกับต้นไม้ชนิดไหนนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเพราะว่านะครับต้นไม้ชนิดนี้ผมดูไม่ออกจริงครับเผื่อเพื่อนๆรู้จักจะได้คอมเมนต์เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆด้วยนะแต่ว่าวิดีโอเนี้ยที่นำมาก็คือ ผมรู้สึกว่าตอเนี่ยมีความสวยงามมากแล้วก็เขาจะมีเคล็ดลับในการบำรุงตอรากในการเสียบกิ่งนะครับเพื่อที่ให้เพื่อนๆลองนำมาประยุกต์ใช้กับงานบอนไซของตัวเองได้หรืออาจจะดูไว้เป็นความรู้พื้นฐานก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยหลังจากเขานำตอมานะครับจะมีการคัดกิ่งในเบื้องต้นก่อนแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะครับซึ่งนะครับการล้างทำความสะอาดจริงๆแล้วก็จะช่วยให้ต้นไม้หรือตอของเรายังมีความชุ่มชื้นอยู่ด้วยครับหลังจากที่นำไปในพื้นที่ที่เราต้องการที่จะเลี้ยงแล้วเนี่ยก็ค่อยๆใช้ เลื่อยนะครับเลื่อยแบบนี้นะครับเลื่อยหางหนูนะครับในการเลื่อยกิ่งที่ไม่ต้องการคัดกิ่งออกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเก็บงานให้ละเอียดขึ้นนะครับซึ่งการเลื่อยแบบนี้ก็จะทำให้ถนอมตอของเรานะครับแทนที่เราจะตัดด้วยคีมตัดใหญ่ๆเนี่ยตอของเราเนี่ยตัวกิ่งอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนได้นะครับการใช้เลื่อยก็ทำให้ตัวกิ่งของเราไม่รับการกระทบกระเทือนมากนักนะครับหลังจากนั้นครับก็ใช้พวกดินที่ระบายน้ำได้ดีครับเป็นดินธรรมชาติดินที่เขาเคยอยู่ในแหล่งของเขาก็ได้นะครับจะทำให้เขาปรับตัวได้ดีครับเนี่ยฮะเคล็ดลับสำคัญก็คือการฉีดพ่นด้วยน้ำยาเร่งรากครับน้ำยาเร่งรากผสมน้ำเนี่ยฉีดพ่นไปแบบนี้ก็จะช่วยให้ต้นไม้มีความแข็งแรงและก็เป็นธาตุอาหารเป็น trace element ครับธาตุอาหารปริมาณน้อยแต่ว่าจำเป็นสำหรับการพักฟื้นตัวในระยะแรกนะครับ น้ำยาเร่งรากดีๆหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ผมพูดไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับมาดูเทคนิคที่สองกันก่อนนะครับการบากแผลแบบนี้ก็คือเตรียมเพื่อที่จะเสียบกิ่งครับวิธีการเสียบกิ่งก็คือจะใช้กิ่งข้อตาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อตานะเพื่อที่จะลดการคายน้ำของเขาแล้วก็เพื่อไม่ให้ตัวน้ำเลี้ยงเนี่ยเขามาไปเลี้ยงกิ่งที่ยาวมากนักนะครับจะช่วยเร่งให้เขาติดกิ่งติดกิ่งที่เราต่อไว้ได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยเลยนะฮะเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็จะใช้เทปพันกิ่งในการพันยึดไว้ให้แน่นแล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติกอีกทีเพื่อลดการคายน้ำนะครับเพื่อนๆแต่ว่าวิดีโอเนี่ยเขาไม่ได้โชว์การพันกิ่งแล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติกนะแต่จริงๆแล้วต้องทำนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำโอกาสติดก็จะน้อยลงนะครับเพื่อนๆเสียบไปในบริเวณที่เราต้องการเลยทำให้เกิดพุ่มได้เลยวิธีนี้ก็ช่วยให้ตัวบอนไซของเราเนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วนะครับมีกิ่งที่เราเลือกเนี่ยต้องการได้เลยแล้วก็ออกดอกออกช่อดีมากๆเลยนะครับเพื่อนหลังจากเลี้ยงไปในระยะหนึ่งครับมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนี่แหละครับเนี่ยฮะดอกของเขานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับรักบอนไซครับ